พี่น้อง โอ้ย มาแล้วครับหนุ่มอีแต็กซิ่งไถนาดำนาตมพี่น้อง เอาละครับ ไถนา คาดนาไว้พี่น้องมือนดำเลย ปวดเห็นว่าผลไปแล้วผลเอ้ยอีแต็กซิ่ง มาเด้อพี่น้องเด้อดำนาตมใส่กันฝนก็สิมาแล้วพี่น้องฝนครึ้มมาเบิดล่ะ มาเด้อมาเด้อมาเด้อมาเฮ็ดซอยกัน เลี้ยงปลาพร้อมพี่น้องอู้ย ปลาอ้อยก็งามยูคาก็งามพี่น้อง ว่าเมืองที่ละอู้ยพุ่นปลาอ้อยเบิ่งปลาอ้อยพุ่น เบิ่งเพิ่นกำลังคาดมาเบิ่งเด้อพุ่นเด้อมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ว่าเอ้ย มาแล้วพี่น้องมาแล้วพุ่นอยู่ไกลพุ่นเห็นบ่ คาดหน้าน้ำพี่น้องโอ้ยลมเป็นลมเลยน้ำบ่เคยบกจักเที่ยเลยพี่น้องพุ่นกาเพิ่นเพิ่นซุ่มไว้ กำลังคาดมาพุ่นผู้กับของหน้ายืนเฝ้าแล้วพี่น้อง ยืนเฝ้าแล้วเจอกับหนุ่มรถไถซิ่งพี่น้อง อันนี้เพิ่นเมื่อยเพิ่น อันนั้นตัว ก็เลยบ่เร่ง แต่เก่าวันนี้อุ้ยตึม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 เลยย่างนำก็บ่ทันพุ่นเด้เอ้ย เพิ่นนี่เพิ่นไถนานี่โอ้ยได้การเลยเด้พี่น้อง มืออาชีพเลยเด้ คาดนาคือกัน แถวบ้านนี่โอ้ยไปงานตลอดบ่ได้พักจักเที่ย ไปแบบอันนั้นเลยพุ่นคนหนึ่งก็ตัดหญ้าทวนๆอยู่พุ่น เมืองเอาเด้อเมืองเอาเด้อค่ำแล้วพี่น้องฝนก็สิมาเพราะฝน ฝนครึ้มมาเบิดล่ะ ฝนเจ้าของนาเพิ่นก็เก็บไม้เก็บไหลขึ้นจากทุ่งจากท่าทันแล้ว เพิ่นคาดให้เนาะว่า เลี้ยวโค้งแบบใส่โค้งเลยพี่น้อง เอ้ยพุ่น เห็นบ่ ว่าเร่งใส่แล้วพี่น้องเห็นบ่ได้ยินบ่ เร่งแล้วเร่งแล้ว ว่า ค่ำแล้วเด้บัด ค่ำแล้วเพิ่นก็เร่งเครื่องใส่ซ่อนแล้ว <coughs> เมืองที่เพิ่นเลี้ยงปลาเลี้ยงบ่อ สมบูรณ์ ปลาไว้ก็มี ตัว ว่าเมืองเพิ่นติล่ะพวกเอ้ยพวกเมืองเพิ่นเดียวรถพวก พวกไปแล้วพี่น้องไปแล้วไปแล้วพวกเอ้ยคาดหน้าดำพี่น้อง เอาครับ เฮ้ยถ่ายอยู่ ว่า เด่นลมดีครับโอ้ ย ย่างรอหน้าว่าคาดดีบ่ซั่นแล้วบาดนี้ <laughs> <laughs> จงไว้เอ้ยว่าได้ตัดหญ้าเมื่อยซั่นแหล้วบัดนี้มานั่งพักซั่นแหล้ว <laughs> ติดแผงโซล่าร์ ฮะ
ส่งไปคนเบิ่งแนววะ
เออ เลี้ยงปลาพร้อมเด้อพู้นบู๊ <laughs> เลี้ยงปลาแบบเศรษฐกิจพอเพียงเด้นี่ พู้น ขุดคลอง อู้ พู้นมาแล้ว เอ้า ก็จบคลิปส่ำนี้ล่ะ อือ